นี่ เรามาถึงแล้วนะครับ วันนี้มีฝนตกปล่อยๆนะฮะ วันนี้วันศุกร์ นะครับ เรามาเตรียมพ็อปไว้ก่อน ไฟ ทางลานเขาจัดไว้ให้แล้วนะครับ เราให้ organize เข้ามาทำเรื่องไฟ นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำพวกพ็อปต่างๆ เราจะลุยกันวันนี้นะครับ ฝนตกเบาๆครับพรุ่งนี้อาจจะหนาว บรรยากาศวันก่อนเริ่มงานนะครับ เราจะมีทีมงานเข้ามากัน คืนนี้ 8 คันนะฮะ ก็จะมีน้องนุกที่เป็นผู้ดูแลที่นี่นะฮะ แล้วก็ งานนี้เรามีฟู้ดทรัคมา 2 คันนะครับ มีแค่ 2 คันนะฮะ ไอติมกับ ส้มตำ เขามาเที่ยวนะฮะมาถือว่ามาเที่ยวแล้วก็มาขายของเล่นๆ นะแล้วก็ทีมงานหลักของเรานะครับ อยู่ตรงนู้น นี่ครับ ทีมงานของเราน้าเหลิมสวัสดีพี่อ้อยพี่โสพี่เมธสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อีทสวัสดี ทีมงานของเราครับ
มาถึงครัวเปิดเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่
รอได้เลย
หมูดูประเดิมด้วยห่อหมกปลาช่อนย่าง
อ้าวไหน ว่าเตาถ่านไง
ขี้เกียจติดเมื่อกี้ฝนตก
ฝนตก ฝนตกฝนตก
ฝนตกแล้วเว้ย
อ๋อพรุ่งนี้เตาถ่าน
พรุ่งนี้เขาย่างหมูใช่ไหมล่ะ
พรุ่งนี้ของแท้ของแท้
ของแท้มีย่างหมู
ฝนตกฝนตกใจ
นี่ของแท้
ฝนตกเลยไม่ย่างอ่ะ
เมื่อกี้
นี่อันนี้
ไม่ติดเตาแล้ว
ลำบากลำบน
พรุ่งนี้หนาวเตรียมเสื้อหนาวกันมาป่ะครับ
ไม่ได้เอามา
จริงเหรอ เฮ้ยอย่า
นี่เอ็มอันนี้แนะนำเหนือเลยนะ
ไม่ได้เอาเสื้อมา
แกงส้มหัวมันกับหมูย่าง
กับหมูย่าง
อันนั้นคือหัวมันเหรอ
อันนี้
ใช่มันขี้หนูมันขี้หนู
มันขี้หนู กับไอ้นี่กับหมูย่างอันนี้สูตรทางใต้
ทีมงานของเรามาอีก2 คนนะครับ ช่างแบงค์กับ ช่างจิ๊บ เอาเหลี่ยมไหน หรือ
ยาว
นี่ก็ได้นะ เอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม นี่ไง ระหว่างต้นไม้นี่ เนี่ยช่องเนี้ย
วันนี้หน่วยใช้งานก็เยอะแล้วอ่ะ
โอ้ เบิร์นยังไม่ทำงานนี่เบิร์น2เลยนะ เสร็จยังเมื่อไหร่เสร็จ
อ้าวเมื่อไหร่เสร็จอีก
เมื่อไหร่ช่ วยทำงาน
เมื่อไหร่เสร็จอีกลำบากนะ
เมื่อไหร่ช่วยทำงาน
เมื่อไหร่เสร็จผู้บอกผู้เสร็จช้า
<laughs>
ต้องถามเอ็มแล้ว
เริ่มจัดพ็อปกันเลยครับ ป้ายผ้านี่นะครับ ผมวาดเองกับมือนะฮะ เป็นงาน Doodle Art มีความหมายนะครับ ลายเส้นนี้มีความหมายของสมาชิกแต่ละคนที่มาร่วมงานนะ ขาดตกบกพร่องไปอาจจะไม่ครบนะครับ ป้ายไม้ก็เป็นไม้ที่เราใช้ที่จากทำรถนะฮะ ก็มาเพ้นสีเป็นป้ายบอกทางนะครับ ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งวาง
โอ้ย เดินพี่เว้ยเอาเขียงเนี่ย3 อันพอ
พูดเล่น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 
ค้างเดี๋ยวเอาไม้สอย ไม่ใช่มะม่วง
เสร็จเรียบร้อยครับ prop งานของเรา ขอบคุณ prop บางส่วนจากงาน Camper Market โดยพี่เอแวนทูโกนะครับ เราได้นำมาใช้ในงานนี้นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจนะครับ ฝนตกมาให้ได้คลายร้อนก่อนงานจะเริ่มนะฮะ ทีมงานเราก็สนุกสนานกันใหญ่เลยครับ สมาชิกทยอยกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงนะครับ น้องตุ้ยเพื่อนเก่าแก่ของเรา พี่หมุนจากโคราชนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพี่เข่งจาก สมุทรสาคร เพชรบุรี จากเพชรบุรี ครับ อ้าวล่วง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  อันนี้เป็นของ สำหรับ100ท่านแรกที่จองเข้ามานะครับ เป็นกระเป๋า
บ้านนี้ชื่ออะไรเอ่ยมาด้วยกัน
หัวจรวดกลุ่มช่างเล็กนะครับ แล้วก็นู่นรถบัสของพี่เลิศ
ได้ครับ เอาไง
สดไหม
ไม่สดครับ
พี่นะสดไหม
สดพร้อมบวก
<laughs> ได้พริกแกงเพิ่มอย่างพี่อ้อย
กำลังมา เข้าบ้านภูเขาบ้านภูเขา
งานนี้เราไม่มีฟู้ดทรัคนะครับ แต่เรามีมาแบ่งปันกัน นี่ผมเตรียมแกงเขียวหวานไว้หม้อหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้าวไข่เจียว แล้วก็ทุกอย่างตรงนี้เข้ามากินกันได้หมดเลยนะครับ นี่ครัว แล้วก็นี่ เพิ่งมาใหม่ครับ ปลาทับทิม 20 ตัวสดๆจากฟาร์มเลยนะครับ โดยเสียเด่นกระชังฟาร์มกระชังปลา นี่นะขอบคุณเสียเด่นนะครับ จากเมืองกาญ นี่ครับครัวหลักของเราอยู่ตรงนี้ วิดีโอพี่อือถ่ายวิดีโอ
แล้วหม้อไปไว้ได้ชุดหนึ่ง
ทำอะไรทอดไข่แล้วฮะ
ทอดไข่ค่ะทอดไข่
นี่กำลังแล้วเหรอ
ไข่เจียวใบโหระพาค่ะไข่เจียว
เอาพี่เขียนเลยเขียนเลย
เริ่มเร็วว่าน้องเร็ว
เป็นเศษไม้เหลือ
คันนี้รถของพี่บอยบุญประเสริฐนะครับผมเคยดูคลิปของพี่บอยจากช่องพี่อีทนะผมชอบสไตล์ของพี่เขามากเลยนะครับ คือก็เป็นงานแบบว่าดิบๆแต่ว่าดูมีสไตล์นะฮะ แล้วพี่เขาจะทำ พวกโคมไฟพวกนี้พี่เขาเป็นคนทำเองเขาทำโคมไฟขายทำโคมไฟงานไม้เขาก็เลยแต่งคันนี้เอง สวยงามครับ ตั้งแต่ดูคลิปพี่อีทมาเนี่ยผมมีคันนี้ผมดูจบแล้วผมโทรหา พี่บอยเลยนะบอกโอ้โหผมอยากรู้จักพี่มากเลย ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย ไฟสวยไฟสวยชอบ
นี่ใครยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ไล่เลี่ยกัน3คนเลยเหรอ
อันนี้ล่ะ
โอเคครับโอเคครับ นี่ดูเวทีนะครับ นี่นักดนตรีวงจุ้ยส์ของเรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย สร้างสีสัน เดี๋ยว
นักร้องครับนักร้อง
นี่คนนี้นักร้องอันนี้นักร้องนี่เป็นอะไรครับ
กองครับ
มือกอง
เจ้าจงไหลกลับ ไปรอรับคนติดสัญญา โอ้ยคอยสม ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เมื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารัก
สนุกมากสนุกมากสนุกมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ชนครับชนครับชนครับ พี่หมูชนหน่อยพี่หมูชนหน่อย
แล้วก็โจ๊ก
ใคร
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
น้องเขาไม่มีแรง
Happy birthday to you. หอมแก้ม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  หอมแก้มด้วยพี่นะพี่นะ หอมแก้มหน่อย
รับด้วยรับด้วยรับด้วย รับเค้กด้วยรับเค้กด้วย
แล้วนะคะ
สนุกสนานกันไปนะครับช่วงนี้
เมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีเจ้านี้นึกภูมิใจเจ้าโมไซค์มาเที่ยวกันมี มัน
คืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนคืนหมุน ผ่านไป ก็ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนในรถของแอลกอฮอล์โอเลี้ยงเมาไม่พอแม้มัน เพราะเราอยู่ ทำคุ้มของผู้ที่กูราพัฒ ไม่มอง ไม่มีหัวใจแทบตาวาย ตาลายคล้ายว่าจะเป็น
สองสาม โอ้ยลงไปแล้วครับเอ็มสโลได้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  ฝั่งนู้นประเทศไทยครับผมฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้ลาว <laughs> คืนที่2นะครับสำหรับงาน Meeting SlowDrive นะครับ ก็ยังเหลือสมาชิกอยู่อีกร่วมๆ40 คันนะฮะ ก็มานั่งร้องคาราโอเกะกันเองครับวันนี้ไม่มีวงดนตรีนะครับ คาราโอเกะเครื่องเสียง by เฉลิมชัยซาวนะฮะเจ้าดังเลย
ก็แสนจะแค่ เธอ จริงๆเธอ
ไม่เสียงมันไม่ออกตัวนี้ก็มี
เดี๋ยวร้องไปค่อยๆปรับไปดีกว่า พี่จะจากไป ไป พี่จากน้อง
นักร้องมาขยับเข้ามาใกล้แล้ว
meeting ครั้งที่หนึ่ง
meeting เฉลิมชัยซาวครั้งที่หนึ่งนะเอาแค่พวกเราก็พอ
ไปไหมทุกคนไปไหม
แล้วเดี๋ยวชวนกันมาไงแล้วชวนกันมาไง
ว่าชีวิตไม่สิ้น
พี่กลางแอดมิน จุดจอดนอนกับพี่ไม้แอดมินแคมป์รถนอนนะ ร้องเพลงด้วยกัน
เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อ
เป็นภาพที่หายากนะครับ ดนตรีจากค่ายไหนครับ
ค่ายเฉลิมชัยซาว
เดี๋ยวเราจะมี meeting เฉลิมชัยซาวครั้งที่หนึ่งนะครับผม
จบงานกันไปนะครับ2 วัน 2 คืน เช้านี้เราก็ทยอยเก็บพ็อปนะครับพ็อปบางอย่างเนี่ยเราจะนำไปใช้ต่อที่งาน แคมป์รถนอนนะครับจะจัดขึ้นที่หาด EOD แล้วพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ พี่ไม้ แคมป์รถนอนนะครับ เป็นไว้เป็นที่ระลึก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สุดยอดสนุกมากงานนี้จะมีรางวัลให้
ครับ พี่เอนี่ก็ได้มีเอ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 
อุ้ยอ่ะ Wonderland
วุฒตรงไหนเนี่ย
เอ้ยจ้า
วุฒไฟฟ้าวุฒไฟฟ้านี่ไฟฟ้าไฟฟ้า
พี่เขายังไม่ได้แกะเลยนี่
ไฟฟ้าอยู่นี่
ขอบคุณนะคะ
วันสุดท้ายเลิกงานนะครับ
อ้าวพี่หมู
เซ็นแล้วผมเซ็นก่อนเพื่อน
อ้าว
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับพร้อม
เลย
อ้าวพี่
เป็นป้ายกัน พี่เคง
3 24
เดี๋ยว เดี๋ยวภาพนี้เราเต็งต่อให้ แคมป์รถนอนนะครับ
ผมบอกแล้วเดี๋ยว
วันที่
23 24 มีนาคมครับ
ขึ้นสวรรค์ไปเลย
มีนาคม
อยากอยู่มุมสงบขึ้นสวรรค์
ที่ไหนที่ไหน
สวน
ขึ้นสวรรค์ไปเลย
การลานกางเต็นท์เมลตีเพชรบุรีแก่งกระจาน
ไม่หรอก มันต้องดูงาน
เป็นน้ำใสๆ
ถ้าดูงานถ้างานแบบ
ไม่ใช่เพชรบุรีตัดใหม่นะเพชรบุรีตัดใหม่ก็น้ำใส
เย็นๆ ไม่ใช่ครับพี่ อัน นั้นมันอ่างพี่อันนั้นมันแพง
ก็จบงานไปด้วยดีนะครับสำหรับงาน SlowDrive ครั้งที่ 5 นะครับขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านที่ เข้ามาร่วมงานกันนะครับทั้งหมด 90 คันนะฮะสมาชิกก็รวมๆ200 คนนะฮะขอบคุณทีมงานที่มาช่วยกันทำนะครับน้าเหลิมพี่มี่ พี่ไก่ แล้วก็พี่แบงค์นะครับขาดพี่อะไรพี่จิ๊บนะครับ ที่มาช่วยงานกันตั้งแต่วันที่เรา set prop กันเลยขอบคุณน้องนุกกับน้องเปรี้ยวนะครับก็ช่วยมาดูแลเรื่องสถานที่ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับลานกางเต็นท์ปีกจักจั่นนะครับ ของสวนสนุกวันเดอร์แลนด์นะฮะเปิดให้บริการแล้วนะครับถ้ามาก็ ค่าใช้จ่ายก็ติดต่อทางลานได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อที่น้ำตกเจ็ดสาว แก่งสวยท่านใสเดี๋ยวเราจะไปเจอพักพวกเราต่อวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ